สวัสดีค่ะ วันนี้คุณลูกหมู เอาผลไม้มาฝากอีแม่ ไม่รู้เป็นอะไรแต่อันนี้รู้เขาเคยซื้อมาฝากแล้วครั้งหนึ่งอันเนี้ย ต้องเป็นองุ่นไร้เม็ดแน่เลยแต่อันนี้ไม่รู้อะไรนะ เดี๋ยวมาดูพร้อมกันค่ะ เนี่ยครั้งก่อนเขาก็ซื้อแบบนี้มาฝากแม่เนี่ย เพราะแบบนี้เราเคยรู้แล้วว่าเขาเป็นองุ่นไร้เม็ด เขาเคยซื้อมาฝากครั้งหนึ่งแล้วแบบนี้นี่ค่ะ องุ่นไร้เม็ด ซื้อมาให้แม่ ใส่ไม่ต้องได้กินข้าวกินปลากันนะ อันนี้อะไรเอ่ย อ๋อ อันนี้เป็น แอ๊ปเปิ้ลน้อย นี่ชอบอยู่จะปั่น อันนี้เป็นแอปเปิ้ลน้อย ก็ไม่น้อยมากหรอก โอเคอยู่ นี่ค่ะ คุณลูกหมูซื้อมาฝากตะเกีย ซื้อมาแล้วก็ไปแล้วไปเที่ยวแล้ววันนี้วันหยุดของเขา ถ้าเป็นวันหยุดเนี่ยเขาจะมีอะไรมาให้แม่ตลอดแหละ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวมาล้างเนาะ ล้างแช่น้ำ แช่น้ำ นานๆ แช่น้ำ ทิ้งไว้ สวยอยู่นะ โอเคอยู่นะเนี่ย ใส่จะไม่ให้แม่กินข้าวกินปลาละมั้งไอ้หมูเนี่ย ซื้อแบบนี้มาเนี่ยซื้อมาเป็นลังๆอย่างเงี้ยครั้งก่อนก็ซื้อมาเป็นลังๆอย่างเงี้ย เขาบอกว่า <laughs> ซื้อแบบนี้ให้แม่กินเบื่อไปเลยว่า โอ้โห แต่ก็ผลไม้ไม่เบื่อหรอกค่ะ ครั้งก่อนสวยกว่านี้อีกวันนี้ก็สวยอยู่แต่ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ครั้งก่อนสวยกว่า เอามาล้างนะ แช่น้ำ แช่น้ำทิ้งไว้ ครั้งก่อนก็ทำแบบนี้ค่ะแช่น้ำทิ้งไว้ เปลี่ยนน้ำสักน้ำสองน้ำแล้วก็ทีนี้ก็ แล้วก็ เอาผึ่งให้หมาดๆแล้วก็เก็บไว้ก็กินได้นานเหมือนกัน โอเค แอ๊ปเปิ้ลนี่สิจะเก็บยังไง ต้องล้างก่อนหรือเปล่าสงสัยต้องแช่น้ำก่อนแหละของมาถึงบ้านแล้วก็ต้องแช่น้ำก่อนเพราะกว่าจะมาถึงมือเราเนาะของพวกเนี้ย ต้องแช่น้ำก่อนแช่น้ำไม่ต้อง ทิ้งไว้ แล้วก็ สักน้ำสองน้ำเปลี่ยนน้ำสักน้ำสองน้ำแล้วก็ค่อยโอ เนี่ยค่ะ เนี่ยคุณลูกหมูมีอะไรแปลกๆเงี้ยค่ะ ซื้อมาให้แม่ทิ้งก็อย่างนี้แหละ แม่กินจนเบื่อไปเลยเขาบอก เพราะเขาเห็นเราซื้อทีละโลไงเขาเห็นเราชอบ พูดถึงนะลูกเนี่ยเหมือนกัน คนโตก็เหมือนกันก่อนเนี้ย ถ้ารู้ว่าแม่ชอบอะไรนะเขาจะไม่บอกให้เรารู้เขาดูจากตัวเราว่าเราชอบอะไรเงี้ยพอทีหลังมาละ เขารู้ว่าเราชอบละ จะซื้อมาให้ ก็ดีที่เขาใส่ใจเราต่อไปไม่รู้เป็นยังไงนะที่แล้วมาก็โออยู่แหละ ก็แอบดีใจอยู่นิดๆอยู่นั่นแหละ ไม่ต้องมากมายหรอก แค่ลูกเขาใส่ใจเรามั่งแค่นี้แหละไม่ต้องมากมายอะไรหรอกคนเป็นพ่อเป็นแม่ก็ ย่อมจะดีใจแหละเขาอยากให้เราได้กิน เขาอยากให้เราได้กินเขาอยากให้เรานั่นนี่ก็โอเคละ นี่นะคะแช่ไว้อย่างนี้นะคะแช่ทิ้งไว้เลย สักนานอยู่แหละ แล้วสักพักหนึ่งก็เปลี่ยนน้ำค่ะ เปลี่ยนน้ำ แช่ไว้อีกสักพักหนึ่ง แช่ แล้วสักพักใหญ่ๆเปลี่ยนน้ำแล้วก็แช่อีกสัก ประมาณ5 นาที15 นาทีเปลี่ยนน้ำแล้วก็แช่อีก5 นาที15 นาทีแค่นั้นก็คงโอเคแล้วค่ะ แต่แอ๊ปเปิ้ลนี่สิคะเนี่ยจะล้าง แอ๊ปเปิ้ลเยอะ เยอะอยู่เดี๋ยวไป แจกลูกแจกหลานแจกคนนู้นคนนี้มั่งมันเยอะเกิน แค่นี้นะคะเอามา อวด ลูกสาวซื้อมาให้แม่ซื้อเยอะแยะ อันนี้จะล้างไงก็คงจะแช่น้ำเหมือนเดิมอะค่ะ แช่น้ำสักน้ำสองน้ำ แช่น้ำไว้แล้วก็ เอามาผึ่งให้หมาดแล้วค่อย ว่ากัน แค่นี้นะคะบายบาย